ธุรกิจไม่ใช่ปัญหา เราทนได้น้อยเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยหยุดวันนั้นหยุดทุกอย่างหยุดแบบ เฮ้ยเราเข้าใจธุรกิจหรือยัง หรือว่าเราแค่อยากขายของเราอยากเล่นขายของ อ๋อเราไม่รู้ว่าธุรกิจคืออะไรด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ เราก็มานั่งคิดแล้วแล้ววันนั้นก็เป็นวันที่
วันนั้นคือวันที่ตื่นเลยไหมคะ
ตื่นเลยค่ะคำว่าตื่นหมายความว่าหยุดหยุดทุกอย่างอะค่ะหยุดหยุดคิดหยุดทำแบบเดิมเพราะเราทำแบบเดิมมาสามปีแล้วมันไม่ work เราเรารู้สึกว่า มันคงไม่ใช่มั้งมันคงไม่ใช่ธุรกิจที่เราเข้าใจอะไรเงี้ย ก็เลยนั่งคุยกันอย่างจริงจังว่าเราทำอะไรพลาดไปบ้าง แล้วก็มาเอะใจนิดนึงตรงที่พอเงินมันไม่เหลือเลยอะค่ะ แล้วเรากำลังจะอยากได้เงินจากลูกค้ามาให้เราเนี่ยเราก็มานั่งคิดว่าเฮ้ยทำไมเราไม่เคยคิดถึงลูกค้าเลยวะ แบบมันตลกไหมเหมือนกับสมมติอุ่นบอกว่าพี่ไดพี่ไดอุ่นแบบอุ่นขอเงินร้อยหนึ่งหน่อยอะไรเงี้ยอยู่ๆพี่ไดก็คงไม่ได้หยิบ มาให้อุ่นพี่ไดก็คงอยากจะรู้ว่าจะเอาเงินไปทำอะไร
จะเอาเออใช่
เหมือนลูกค้าค่ะอุ่นอุ่นก็รู้สึกว่า หนึ่งเลยลูกค้าไม่ได้เป็นครอบครัวเราเขาต้องเอาเงินมาให้เราแล้วเราเอาอะไรให้เขาหน้าอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยแบบ เหมือนแบบโลกที่เคยคิดในการขายของขายของมันถล่มลงมาว่าเฮ้ยเรากำลังยัดเยียดสิ่งที่เขาไม่ต้องการแล้วบังคับให้เขาเอาเงินมาให้เรานั่นคือสาเหตุที่สามปีแรกมัน เป็นศูนย์อะ
หากไม่อยากพลาดบทสัมภาษณ์ของบุคคลต้นแบบอย่าลืมกด subscribe YouTube MONO ยี่สิบเก้า ค่ะ